เสียงกลองรบดังสนั่นเหล่าชายฉกรรจ์ปกปักปฐพีเฮ้ยอมรบเราต้องเต็มที่แม้ไม่มีช้างขี่ไล่จับตั๊กแตน ตกดึกข้านั้นเปลี่ยวหนักคิดถึงยอดรักที่งามวิไล ข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาว
เฮ้เอากอง
รบดังสนั่นเหล่าชายฉกรรจ์ปกปักปฐพีเฮ้ยอมรบเราต้องเต็มที่แม้ไม่มีช้างขี่ไล่จับตั๊กแตนตกดึกข้านั้นเปลี่ยวหนักคิดถึงยอดรักที่งามวิไล ข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาว
Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
มีคนแลบไหม
เกรงใจแลบข้างๆบ้างสิ
ก็สวยไง
ถามกูบ้างไหม ก็ไม่รู้สินะ รอฉันเปิดใช่ไหม อุ้ยหมดแล้ว
ฮะฉันเหนื่อย
สวัสดี
เรา
แปดก้อน
พัน
ยาวมาลึกตะ
ยู
สวัสดีค่ะ
พอ
ไอ้เหี้ยมันขาว
ผัก
ในวาระดิถีนี้นะคะ
ดาวมฤตยูกำลังจะเคลื่อนตัวออกแล้วนะคะ
ออกไปสักทีเถอะ
เฮ้ยอย่าพูดกันดิ
อยากออกไหม
ไม่
ไม่อยากออกเลย
ดราม่าแล้วดราม่าแล้ว
คิดถึงอาจารย์อ่ะ
จุ๊บ
รักที่สุดคิดถึงแล้ว
เดี๋ยวจะ
คิดถึงเสียงอาจารย์อ่ะ
ใช่
โอ้น้ำตาจะไหลเลยอ่ะ
เอาแล้ว
หนูไม่อยู่ใครจะเหนื่อย
ฝาก
ถึงหน้าสวยๆของอาจารย์ครับ
อาจารย์เหงาไหมคะ
ออกไปอาจารย์ต้องเหงาแน่ๆเลย
ไม่มีใครกินเป็นเพื่อน
ไม่มีใครเลี้ยงขนมครับ
ไม่มีเพราะหนูออกอาจารย์ต้องผอมแน่ค่ะหนู confirm อะไรนะไปเจ็บอาจารย์จะขึ้นแน่เลยอ่ะ
อาจารย์จะได้นี่แล้วนะด็อกเตอร์อะอะไรนะที่ยศอะ
สอไม่ใช่
รอ
รอสอแต่อาจารย์บอกอย่างนี้อาจารย์บอกไม่อยากเป็นรอสออาจารย์อยากเป็นเมียสอ โอ๊ยเอาอีกแล้วนะอาจารย์ขอโทษค่ะ
เดี๋ยวมึงจะตามไปมึง
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ต่อจากนี้ไปห้องแลบก็จะเงียบเหงาแล้วไม่ได้ยินเสียงของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์จะคิดถึงหนูนะ
อาจารย์จะคิดถึง
ถึงว่าดู
อาจารย์จะดีใจหรือเสียใจ
แต่รับรอง
เสียใจ
แต่รับรองได้ค่ะหน้าไพ่ยังคง ยังคงแอบยังคงใหม่
เราต้องเปรียบเทียบนะ
ใหม่ใช่ไหม
ต้องเปรียบเทียบกับไพ่
เทียบ
สำรับเดิม
สำรับเดิมนะ
พ่อกับเรา
แล้วหายไปไหนแล้วน่ะ
แบบนี้มีกิจกรรมผ่อนคลายเยอะแยะนะคะหมากลงหมากรุกค่ะ
เซอร์คัสเราหลัง
ว่างๆก็ตำเกลือให้พี่
นี่คือสำรับเก่า และนี่คือสำรับใหม่
ใกล้เคียงกันเลยค่ะ เล่นกันจนใกล้
ก่อนเข้าแลบกับหลังออกจากแลบไพ่แตกต่างกันเหลือเกิน
ไอ้ที่เป็นมรดกตกทอด
ไหนๆสับไพ่ก่อนเข้าแลบให้ดูหน่อยค่ะ
อันนี้เราเก็บไว้ในไพ่ปล่อยของอาจารย์
จากคนที่ไม่มีทักษะในการเล่นไพ่มาก่อน
สมัยเข้าแลบปีแรกแล้วตอนนี้อะคะ
ตอนนี้แบบ บ้าไม่เป็นนะเนี่ยว่าไปนั่ง
เอ้ยเอาความในใจให้อาจารย์หน่อยอีกสนุกมากแล้ว
พอจะซื้อแล้วเนี่ย
มากเกินไปมึงอ่ะ
เฮ้ยจะเถียงกันดิก่อนนะ
พูดก่อนเลยพูดก่อนเลยค่ะ
เฮ้ย
แน็ก
แน็ก
เราหยุด
ใจ
เออน้อยออกน้อยออก
เออเอาน้องออกดีกว่า ไม่ต้องเรียน
หมุนดีกว่ามีน้ำอะไรมาหมุนอย่างเงี้ย
เฮ้ยมึงเสียเวลาพูดเลยพูดเลย
พูดเลยพูดเลย
เออมึงอ่ะเปิดอะดีสุดนะ
ก็ เออจริงๆแล้วน่ะกูควรจะจบนะ
แรกมึงเลยมันได้ไล่ไปตรงนั้นเลย
ก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่ให้หนู ซึ้ง
เดี๋ยวน้ำตาไหลอ่ะ
ขอบคุณที่ได้มาอยู่ในครอบครัวอบอุ่นอย่างเงี้ยก็อยากเห็นอาจารย์มีความสุขอย่างนี้ตลอดไปนะคะ พวกหนูไม่อยู่แล้วก็ อย่าลืมคิถึงพวกหนู อย่าลืมคิดถึงพวกหนูนะ
โอ้ตายแล้ว
ก็ขอบคุณอาจารย์นะคะที่ให้โอกาสหนูได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ JC Lab หนูโชคดีมากๆเลยที่ หนูรู้สึกโชคดีมากๆที่ได้มาอยู่กับอาจารย์ แล้วก็ บางครั้งถ้าทำให้อาจารย์เหนื่อยอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ ขอ ให้
เข้าใจไหม
ค่ะก็ ขอบคุณอาจารย์จริงๆ ขอบคุณที่ให้โอกาส แล้วก็ให้หนูได้มาเจอเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆที่ น่ารักค่ะ ก็ถ้าผมไม่อยู่แล้วก็ อาจารย์ก็ไม่ต้องเหงานะ เดี๋ยวจะพยายามมาเยี่ยมอาจารย์บ่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยพูดซึ้งเลยน้ำตาไหล
เอาไปหมดแล้วนะมัน
ก็เหมือนกับแป้งอะ
ไม่อย่าลอกกันสิ
พ่อหนู
มากับแต้มสองคนเหมือนกันก็คือหนูไม่เคยเรียนกับอาจารย์มาก่อนแต่อาจารย์ก็ ให้โอกาสพวกหนูได้เข้ามาอยู่ที่นี่ ขอบคุณอาจารย์มากๆ
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้โอกาสได้เข้ามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว JC Lab ก็ไม่คิดว่ามันเกินความคาดหมายมากๆกับสิ่งกับความรู้สึกที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพระหว่างพี่น้องหรือว่าตัวอาจารย์เองอาจารย์ก็มีอะไรที่เซอร์ไพรส์หนูเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าหนูอาจจะไม่ได้แบบเรียบร้อยอย่างที่อาจารย์คาดไว้แต่ก็ไม่ผิดหวังเท่าไหร่นะอาจารย์ ค่ะก็หนูอาจจะเป็นคนคิดมากนิดนึงอาจจะทำให้อาจารย์ลำบากใจหรือว่า ไม่สบายใจอะไรเงี้ยหนูก็ต้องขอโทษอาจารย์ด้วยนะคะในเรื่องที่ผ่านมาทำให้อาจารย์ไม่สบายใจ ก็แค่อยากเป็นลูกไม่ว่าจะมีอยู่ที่ไหนหนูก็ยังอยากเป็นลูกศิษย์ที่อาจารย์ภูมิใจ ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดเดี๋ยวหนูไปต่อจุฬาก็จะไม่ทำให้อาจารย์เสียชื่อนะคะ ขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะขอบคุณ
ก็ ตั้งแต่เข้าแลบมารู้สึกว่าที่นี่เหมือนบ้าน อยู่กันแบบพี่น้องไม่อยู่กับว่า พี่ก็ดูแลน้องน้องก็ดูแลพี่ใส่ใจกันอาจารย์ก็ดูแลลูกศิษย์ให้ทั้งความรักความอบอุ่น ก็ขอบคุณอาจารย์นะคะที่ทำให้ความรู้สึกนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาอยู่ด้วยกัน ตั้งแต่ตำเกลือทุกอย่าง ก็ขอให้อาจารย์มีความสุข มีน้องที่น่ารักต่อไปนะคะแล้วก็ขอให้ แลบ JC อยู่คู่ภาควิชาแล้วก็ ดำรงความสุขแบบนี้ตลอดไป
เฮ้ยซึ้งเลย อาจารย์ ถึงหนูเป็นคนแสดงออกในความรักไม่เก่ง แต่ หนูก็ว่าแบบ หนูรู้สึกกับอาจารย์แบบเหมือนอาจารย์เป็นทั้งพี่ทั้งน้องเอ้ยไม่ใช่น้อง ขอโทษเป็นทั้งพี่ทั้งอาจารย์ทั้งแม่อาจารย์บอกทุกอย่างเลยอ่ะโดยเฉพาะแบบ เรื่องความรักอ่ะ
ใช้ชีวิต
การใช้ชีวิตอย่างเงี้ยอาจารย์สอนหนูทุกอย่างเลยอ่ะ แล้ว หนูก็แบบ ก็อยากเรียนต่อกับอาจารย์แต่ว่า เหมือนที่อาจารย์รู้แหละเดี๋ยวหนูไปหาประสบการณ์ก่อนถ้ายังไงถ้าอาจารย์ยังให้โอกาสหนูก็จะกลับมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์อีก อาจจะปี2 ปีหาเงินก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์ที่ช่วย สอนอะไรหลาย ๆ อย่างทำให้ เด็กคนหนึ่งที่ไม่รู้อะไรให้มันรู้อะไร มากขึ้นกว่าเดิม ก็ขอบคุณอาจารย์ที่ให้คำแนะนำอะไร หลาย ๆ อย่าง ก็
ปิดแลบปิดโปรเจกต์อะไรแล้วรู้สึกว่าเราเลือกที่ปรึกษาไม่ผิด เลือกถูกจริงๆครับ <laughs> ก็ ไม่มีอะไรก็อยากเห็นน้องไอเกสเร็วๆครับ จบแล้วครับ
ก็ สำหรับแน็กนะครับ ก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้มาอยู่แลบ JC แล้วก็เชื่อว่าอาจารย์ก็คิดว่าแน็กจะไม่ได้มาอยู่แลบอาจารย์เหมือนกัน แต่ว่า เมื่อเลือกมาแล้ว เข้ามาแล้ว แน็กคิดว่าอาจารย์มีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดให้แน็กเข้ามา แล้วจนถึงปัจจุบันนี้แน็กคิดว่าแน็กคิดไม่ผิดนั้นณจุดนี้ที่เลือกเข้ามาครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่แน็กทำในแลบอาจจะทำให้อาจารย์ลำบากใจไม่สบายใจแน็กต้องขอโทษอาจารย์ในวันนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปก็คือความไม่ได้ตั้งใจอาจจะเกิดจากความที่ไม่รอบคอบหรือ ความ ไม่ได้ไตร่ตรองของแน็กเอง แต่ว่า ก็ต้องขอโทษอาจารย์จริงๆ อาจารย์ สอนหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นความรู้ประสบการณ์ชีวิตหลายๆอย่าง สอน อาจารย์ สอนถึงความกดดันที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สอน ทุกสิ่งทุกอย่าง บางครั้งอาจจะมากกว่าประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาด้วยซ้ำ แต่ว่า คำสอนของอาจารย์เปรียบเสมือนของแม่ บางทีแน็กอยู่นี่แน็กอยู่กับอาจารย์มากกว่าอยู่กับแม่อีก แน็กก็เหมือน รักอาจารย์พอๆกับแม่แน็กหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ คือ เดี๋ยวก็จะจากกันไปแล้ว ก็คือถ้าวันไหนอาจารย์ มีความทุกข์ไม่สบายใจ หรือว่ามีความกดดัน หรืออะไรก็ตามที่ทำให้อาจารย์ท้อแท้ครับ ก็คืออยากให้อาจารย์กลับมาดูคลิปพวกเรา ดูวันนี้ในคิดว่าอาจารย์น่าจะยิ้มได้ เพราะว่ายังไงพวกเราบางคนเรียนต่อไม่เรียนต่อ แต่ว่า ก็ จะเป็นผลผลิตที่ดีของอาจารย์ต่อไป คิดว่าอาจารย์น่าจะภูมิใจในตัวพวกเราได้ครับ ขอบคุณครับ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมดทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน คุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด